นั่นมันดวงจันทร์นี่นา
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
โหมองจากตรงนี้อะดวงจันทร์สวยมากเลยอะไม่เห็นเหมือนตอนที่เรามองจากโลกเลยนะเนี่ย
ตอนร่องรอยของดวงจันทร์
เฮ้ย ซ่อมเสร็จสักทีจะได้ออกเดินทางละ นั่นมันดวงจันทร์นี่นา
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
โหมองจากตรงนี้อะดวงจันทร์สวยมากเลยอะไม่เห็นเหมือนตอนที่เรามองจากโลกเลยนะเนี่ย
ถามน้องๆหน่อยดีกว่าว่ามีใครชอบมองท้องฟ้าบ้างพี่โจชอบมองท้องฟ้าโดยเฉพาะ ตอนกลางคืนด้วยกลางวันเราก็มองท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าๆมีก้อนเมฆได้จินตนาการใช่ไหมครับว่าเมฆก้อนนั้นเหมือนอะไรเหมือนอะไรยังไงแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นแต่เราจะเห็นอย่างอื่นแทนแสงจากดวงดาวครับและโดยเฉพาะในวันขึ้น15ค่ำนี่ดวงดาวที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดนั่นก็คือดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์จะเต็มดวงวันนี้เนี่ยเราจะมา เอาท้องฟ้ายามค่ำคืนมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำชิ้นงานวันนี้นะครับสีพาสเทลสีน้ำแล้วก็แปรงสีฟันเก่าครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูว่า3อย่างนี้เนี่ย จะทำให้ ดวงจันทร์เต็มดวงในท้องฟ้ายามค่ำคืนกลายเป็นชิ้นงานสวยงามได้ยังไง
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
พร้อมแล้วมีกระดาษสีดำอยู่นะครับผมดวงจันทร์ของเรานะครับพี่โตก็จะใช้นี่เลยฝา กระป๋องอะไรยังไงก็ได้นะครับขนาดเลยถ้าเกิดน้องๆไม่มีก็ตัดกระดาษเป็นรูปวงกลมก็ได้กระดาษก็คือพงน่าจะเป็นพวกกระดาษลังหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมวางทาบไว้หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอานี่ครับแปรงสีฟันนะครับสีฟ้ามาแล้วก็ปาดปาด ดีดๆเข้าไปข้างบนนะครับรอบๆดวงจันทร์ของเรานะครับไม่ต้องเยอะมากเพราะเดี๋ยวต้องใช้หลายๆสีใช่ไหมข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมีพื้นที่ที่เอาเป็นที่ยืนด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็หาอะไรมากันอีกแถบนึงแล้วกันนะพี่โตก็ใช้กระดาษอะไรก็ได้มากันขอบไว้หน่อย มันก็อาจจะมีที่เป็นหยดๆดวงใหญ่ๆบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เป็นไรขนาดไม่ต้องเท่ากันเนอะต่อมา มันเป็นสีเขียวๆบ้าง สีเหลืองนี่ได้ประมาณหนึ่งเพราะจะใกล้เคียงกับสีของดวงดาวหน่อยๆนะครับแถบข้างล่างหรือขอบข้างล่างนี่พี่ตัวอาจจะใช้เยอะๆหน่อย สีฟ้าถ้าเกิดมันเป็นจุดใหญ่ไม่แห้งแล้วก็จะแบบแตะๆเข้ามานิดนึง ไปก็สีส้มนะครับ หรือ ใช้แบบนี้ช่วยนะครับ ดูซิว่าจะเป็นร่องพระจันทร์อะไรแบบนี้ไหมประมาณนี้นะครับผมด้านล่าง ก็ออกเหมือนกันคือถ้าเกิดกดไม่สนิทเนี่ยมันจะมีสีที่ซึมเข้ามาอย่างนี้ได้ แต่ว่าไม่ต้องห่วงน้องๆหลายคนบอกว่าโอ๊ยอะไรอย่างนี้จะทำยังไงรอให้แห้งเสร็จปุ๊บแล้วนำเอาสีเมจิกระบายกลบมันก็จะได้เป็นสีดำแบบแถบข้างล่างปกติเลยอันที่สีแห้งของพี่โจอันนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ สีที่ได้มันก็จะไม่เหมือนกันหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาวาด คนที่ จะมายืนดูดวงดาวตรงนี้อาจจะเป็นตัวน้องๆเองคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เรารักก็ได้นะครับผมเริ่มจากตัวเล็กๆก่อน นะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มใส่ความหนาของตัวเข้าไปนิดหน่อย จูงมือกันกับอีกคนนึง แมวตัวเล็กๆอยู่ข้างๆแวบ แต่นี้เราจะเห็นไม่ชัดอยู่แล้วเราจะเห็นเป็นแค่โครงภาพเฉยๆนะครับเพราะว่า มันมืดไงใช่ไหมเอาละเดี๋ยวก็รอให้สีตรงนี้แห้งสักนิดนึงนะครับพอสีแห้ง ปุ๊บเดี๋ยวเรามาใส่รายละเอียดเพิ่มเติมแต่ว่าตอนนี้เรามาจัดการกับพระจันทร์ของเรากันก่อนดีกว่านะครับเริ่มจาก สีขาวครับนี่สี oil pastel สีขาวเลยนะครับ ส้มๆนิดๆ สีฟ้าไล่ๆมานะครับจะได้ดูแบบเหมือนกับลวดลายของดวงจันทร์นิดๆอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็เอาปากกาเมจิกสีขาวนะครับเติมเส้นขอบตรงนี้เหมือนกับเป็นเงาสะท้อนเป็นแสงสะท้อน โอเค เอาละครับเสร็จเรียบร้อย ภาพท้องฟ้ายามค่ำคืนแล้วก็อาจจะมีเงาของเราเล็กๆที่อยู่ตรงนี้บนโลก มองไปที่ดวงจันทร์นี่เวลาที่ เราระบายสีสันต่างๆลงไปบนกระดาษสีดำแบบนี้เนี่ยมันทำให้สีเด่นขึ้นนะครับแล้วก็จะดูเหมือนกับว่า มันเป็นคล้ายๆกับแสงไฟยามค่ำคืนแต่จริงๆแล้วดวงดาวบนฟ้าเนี่ยถ้าได้มีโอกาสไปอยู่บนยอดภูหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยเราจะเห็นดาวเต็มฟ้าเลยนะครับถ้าเกิดน้องๆที่อยู่ในเมืองอาจจะเห็นดาวน้อยสักหน่อยเพราะว่ามีแสงสีของเมืองมันมาบดบังใช่ไหมล่ะจริงๆแล้ว ก็เรื่องราวสวยงามจริงๆมันมีอยู่รอบๆตัวน้องๆเลยนะครับแล้วแต่ว่าจะหันไปมองอะไรยังไงและใช้จินตนาการเอามาทำเป็นชิ้นงานศิลปะแบบนี้
อ้าวแล้วตอนเธออยู่บนโลกดวงจันทร์หน้าตาเป็นยังไงเหรอ
ตอนอยู่บนโลกเนี่ยนะเราก็จะเห็นดวงจันทร์เป็นลักษณะทรงกลมๆแล้วก็มีผิวขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่ออ่ะบางทีเนี่ยมองไปนะเหมือนมีกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์ด้วยแหละ
โอ้ กระต่ายบนดวงจันทร์ น่าจะเป็นร่องรอยสีเทามากกว่านะเพราะเราเคยไปบนดวงจันทร์แล้วไม่มีกระต่ายสักตัว
ร่องรอยสีเทาเหรอ มันคืออะไรอ่ะแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ๋อ
ถ้าอยากรู้นะว่าร่องรอยสีเทาบนดวงจันทร์เป็นยังไงเราไปหาคำตอบกันใน Lab Zaa ท้าทดลอง ถ้าเธออยากรู้ว่าร่องรอยของดวงจันทร์เกิดขึ้นได้ยังไงเราจะพาไปทำการจำลองสถานการณ์นั้นกัน
ว้าว
ในกิจกรรมล่องลอยของดวงจันทร์ อุปกรณ์ในการทดลองครั้งนี้ก็จะมีเกล็ดน้ำตาล แป้งสาลี ผงโกโก้ ก้อนหิน ภาชนะเพื่อทำพื้นผิวดวงจันทร์และตะแกรงร่อน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาจำลองพื้นผิวของดวงจันทร์กันเลย
ดีเลย
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นด้วยการสร้างพื้นผิวดวงจันทร์กันก่อน
ว้าว
เริ่มต้นโดยการใส่แป้งสาลีลงไปก่อนเลย หลังจากนั้นก็โรยด้วยเกล็ดน้ำตาล
อืม
และใส่ผงโกโก้ลงไป ให้ทั่วเลยนะ นี่เลย
ว้าว
พื้นผิวของดวงจันทร์ก่อนที่จะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแบบนี้แหละ
อืม
คราวนี้เธอสงสัยใช่ไหมว่าร่องรอยสีเทาที่เกิดขึ้นบนดวงจันทร์เกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่แล้วล่ะ
จริงๆแล้วตัวการสำคัญของเขาคือนี่เลย
ก้อนหิน
แต่เป็นหินที่อยู่ในอวกาศหรือที่เราเรียกกันว่าอุกกาบาตนั่นเอ
อ๋อ
ง เดี๋ยวเราจะให้เธอน่ะทำการปล่อยอุกกาบาตลงมาบนพื้นผิวดวงจันทร์เลย
ว้าว
แล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม โอ้โห
เป็นยังไงบ้างอุกกาบาตที่ปล่อยลงไป
เป็นหลุมแบบกลมๆเลยอ่ะแล้วก็เหมือนแบบมีการกระจายออกมาด้วย
เห็นไหมว่าการกระจายตัวของพื้นผิวดวงจันทร์เนี่ยที่ทำให้เกิดหลุมเกิดบ่อเนี่ยมีลักษณะที่เป็นวงกลมอย่างที่บอกแล้วก็ยังมีหินที่เป็นชั้นหินที่เราแทนด้วยเกล็ดน้ำตาลเนี่ยกระจายตัวออกมาด้วยแต่ว่าก็จะไม่ไกลมากนัก
อืม อืม
ส่วนพวกฝุ่นผงรอบๆเนี่ยก็มีการกระจายตัวออกอย่างเห็นได้ชัดเลยยิ่งมีขนาดเล็กก็ยิ่งปลิวไปได้ไกล
ว้าวแบบนี้นี่เอง
นี่ขนาดอุกกาบาตพุ่งชนแบบตรงๆนะแต่ก็มีบางครั้งที่อุกกาบาตเนี่ยพุ่งชนแบบเฉียงๆด้วย
อืม โหจะเป็นยังไงอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปทำการทดลองต่อเลย
โอ้
เห็นไหมว่าเวลาที่อุกกาบาตพุ่งชนดวงจันทร์แบบเฉียงๆลักษณะหลุมอุกกาบาตก็จะไม่เหมือนเดิมเลย
อืม
จะเห็นว่าหลุมของอุกกาบาตจะมีแนวค่อนข้างยาวออกรีด้วยซ้ำและก็การกระจายตัวทั้งของหินและก็ฝุ่นของดวงจันทร์ก็จะเป็นทิศทางเดียวกับแรงที่อุกกาบาตพุ่งชนเลยละ
อืม
และหลุมก็จะไม่ได้มีความลึกมากแต่จะกว้างมากๆ
อ่าโอ้โหมันเป็นแบบนี้นี่เอง นี่ก็เท่ากับว่าร่องรอยบนดวงจันทร์เนี่ยก็คือหลุมบ่อที่เกิดจากการพุ่งชนของอุกกาบาตนั่นเองใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วทำไม อุกกาบาตถึงไม่พุ่งชนโลกบ้างล่ะ
เพราะว่าโลกของเธอเนี่ยมีชั้นบรรยากาศ
อ
เวลาที่อุกกาบาตเนี่ยพุ่งเข้าสู่พื้นผิวโลกก็จะผ่านชั้นบรรยากาศทำให้เกิดการลุกไหม้
ืม อ๋อ
แล้วก็ไหม้จนหมดก่อนถึงพื้นผิวโลกนั่นเอง
อืม
แต่ว่าดวงจันทร์เนี่ยมีชั้นบรรยากาศที่เบาบางมากจนเรียกได้ว่าไม่มีชั้นบรรยากาศเลย
อ่า
คราวนี้เวลาที่อุกกาบาตเคลื่อนที่เข้ามาใกล้กับดวงจันทร์ก็จะโดนแรงดึงดูดของดวงจันทร์ให้พุ่งเข้าไปสู่พื้นผิวของดวงจันทร์
โอ้
โอ้ พอไม่มีชั้นบรรยากาศก็ไม่เกิดการลุกไหม้
อืม
คราวนี้อุกกาบาตก็พุ่งชนไปที่ดวงจันทร์อย่างเต็มๆเลยล่ะ
โห ดีนะเนี่ยที่โลกของเราเนี่ยยังมีชั้นบรรยากาศเนาะไม่อย่างนั้นน่ะเป็นแบบดวงจันทร์แบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะ แล้วสีของดวงจันทร์ล่ะเรามีความรู้สึกว่าบางส่วนเนี่ยก็มีสีอ่อนบางส่วนก็มีสีเข้มนี่เกิดจากอุกกาบาตด้วยหรือเปล่าอ่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะ ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่อุกกาบาตพุ่งชนกับดวงจันทร์แล้วทำให้เกิดหลุมบ่อ
อ่ะ
พื้นที่ที่อยู่บริเวณสูงๆก็จะมีสีที่อ่อนกว่า
อื
ส่วนพื้นที่ที่มีบริเวณต่ำกว่าก็จะมีสีเข้มขึ้น
ม อ๋อ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เกิดเมื่อ 3,000 ถึง 4,000 ล้านปีก่อน
โอ้
ที่เกิดการประทุของลาวา พื้นผิวบริเวณนั้นก็จะมีสีเข้มมากๆเลยละ
อืม
แล้วนี่นะก็ทำให้ดวงจันทร์ซึ่งเป็นบริวารของโลกมีลักษณะพื้นผิวที่ขรุขระและมองเห็นเป็นร่องรอยสีเทาหรือว่ากระต่ายบนดวงจันทร์ยังไง
อ๋อเนี่ยนะดวงจันทร์เนี่ยถือได้ว่าเป็นดาวดวงแรกที่มนุษย์อย่างเราเนี่ยสนใจเลยส่งนักบินอวกาศอย่างเราไปสำรวจนี่แหละ
อ๋อ ยานอพอลโล 11 ใช่ไหม เราเคยสังเกตเห็นจากดาวของเราด้วยแหละ
ใช่เลยโหจะว่าไปอยู่บนดาวของเธอเนี่ยก็มองเห็นดวงดาวได้หลายดวงเลยนะ
แน่นอนแหละ เราอะนั่งสังเกตดวงจันทร์ในทุกๆวันเลยนะ ก็จะเห็นดวงจันทร์เนี่ยหมุนรอบตัวเอง แล้วก็โคจรรอบโลก ในทิศทวนเข็มนาฬิกาด้วยนะ
แบบนี้ก็เหมือนกับการที่โลกหมุนรอบตัวเองแล้วก็โคจรรอบดวงอาทิตย์เลยอะสิแต่ว่าตอนที่เราอยู่บนโลกของเราเนี่ยทำไมเราเห็นดวงจันทร์ขึ้นแล้วก็ตกด้วยล่ะอยู่บนเนี้ยไม่เห็นเป็นแบบนั้นเลยอะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นไปหาคำตอบกันในกิจกรรมการขึ้นตกของดวงจันทร์ กิจกรรมการขึ้นตกของดวงจันทร์ อุปกรณ์ก็จะมีโมเดลดวงจันทร์ ลูกโลก แล้วก็จะมีตุ๊กตาที่วางอยู่บนกระดาษสีขาวเป็นวงกลม ไฟฉายแทนดวงอาทิตย์ ขาตั้งหรือว่าจะใช้มือในการถือไฟฉายก็ได้นะครับโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาเซตอุปกรณ์แล้วก็ทำการทดลองกันเลย
เย้
นี่เลยเราก็เซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนจะทำการทดลองเรามีเรื่องจะถามแหละ
อืม
ตอนที่เธออยู่บนโลกเนี่ย เธอสังเกตว่าดวงจันทร์เนี่ยขึ้นและก็ตกทางทิศไหนเหรอ
ตอนที่เราอยู่บนโลกเนี่ยนะเราเห็นดวงจันทร์เนี่ยขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็เคลื่อนที่ไปบนท้องฟ้าแล้วก็จะลับขอบฟ้าไปทางทิศตะวันตก
แล้วโลกของเธอเนี่ยหมุนรอบตัวเองในทิศทางไหนเหรอ
โลกของเราเนี่ยหมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกา
แล้วช่วงเวลาที่เธอสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้คือช่วงเวลาไหนเหรอ
เราเห็นดวงจันทร์ได้ชัดที่สุดเนี่ยเป็นช่วงกลางคืนนานประมาณ12ชั่วโมงได้นะ
แสดงว่าถ้าเธออยากมองเห็นดวงจันทร์เธอจะต้องหันหน้าเข้าไปหาดวงจันทร์
อื
และการที่โลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองใช้เวลาอยู่1วันหรือว่า24ชั่วโมง ส่วนดวงจันทร์โคจรรอบโลกเนี่ยใช้เวลาประมาณ 27.3 วัน
โอ
หรือ้ว่าประมาณ30วันก็ได้เนาะ ทำให้ถ้าเธออยู่บนโลกเธอจะสังเกตดวงจันทร์เปลี่ยนตำแหน่งไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง
อืม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราแบ่งกัน เธอเป็นดวงจันทร์แล้วเธอก็หมุนรอบตัวเอง
นี่
ใช่แล้วอย่างช้าๆเพื่อให้เวลาในการหมุนเนี่ยใกล้เคียงกับที่โลกหมุนรอบตัวเองด้วย
อ๋อได้เลย
แล้วเราก็จะทำหน้าที่ในการหมุนโลกในทิศทางจากทางทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกหรือว่าทวนเข็มนาฬิกาคราวนี้น้องๆมาสังเกตกันว่าเราจะเห็นดวงจันทร์ขึ้นและตกแบบที่เราเห็นจริงๆหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นไปทำกันทดลองกันเลย
ไปกัน โอ้ แบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าที่เราเห็นดวงจันทร์เนี่ยขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็เคลื่อนที่ไปบนท้องฟ้าแล้วก็ลับขอบฟ้าไปทางทิศตะวันตกเนี่ยก็เกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองนี่เองเอ้ยแต่ว่า มันมีบางวันนะที่เราเห็นดวงจันทร์อ่ะขึ้นตอนกลางวันด้วยอ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ
อ๋อ เป็นเพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลกเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ 27.3 วัน หรือประมาณ 30 วัน ในทิศทางเดียวกับที่โลกหมุนรอบตัวเอง
อืม
แบบนี้ทำให้ดวงจันทร์เนี่ยขึ้นช้าวันละประมาณ 50 นาที
อ๋อ
ทำให้เวลาที่ดวงจันทร์ขึ้นช้าลง ก็มีโอกาสที่ทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ในเวลากลางวันได้นั่นเอง
อืมพอพูดถึงดวงจันทร์เนี่ยนะเราหิวเลยอะ
ฮะ เธอจะกินดวงจันทร์ไม่ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ได้จะกินดวงจันทร์แต่นึกถึงขนมไหว้พระจันทร์เคยได้ยินนะบนโลกของเราอ่ะมีด้วยนะ เรามีสูตรเพื่อสุขภาพด้วยแหละไปดูกันเลย
ขนมไหว้พระจันทร์ ขนมสำคัญที่ใช้สำหรับเซ่นไหว้ดวงจันทร์ตามวัฒนธรรมจีนในเทศกาลไหว้พระจันทร์ ขนมไหว้พระจันทร์ปัจจุบันนี้มีให้เลือกซื้อมากมายนะครับ แต่ถ้าเราสามารถฝึกทำได้ด้วยตนเอง คงจะเป็นทางเลือกที่ดีไม่ใช่น้อย ห้องเรียนสูงวัยในวันนี้จึงชวนคุณผู้ชมมาเรียนรู้วิธีการทำขนมไหว้พระจันทร์ สูตร9เซียน เป็นสูตรสุขภาพที่มีไส้ประกอบไปด้วยผลไม้และถั่วรวมกัน 9 ชนิดนั่นเองครับ ส่วนผสมของขนมไหว้พระจันทร์สูตร9เซียนจะแบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนของแป้งและส่วนของไส้ ในส่วนของการทำแป้งจะประกอบไปด้วย แป้งสาลี น้ำมันปาล์ม น้ำด่าง และน้ำเชื่อม ซึ่งในน้ำเชื่อมนั้นเป็นการผสมกันระหว่างน้ำเปล่า น้ำตาล และมะนาวครับ ส่วนของการทำไส้จะแบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนของแป้งที่ประกอบไปด้วย แป้งโก น้ำเปล่า น้ำผึ้ง และเกลือ และส่วนของไส้เก้าเซียนที่ประกอบไปด้วยอัลมอนด์ แมคคาเดเมีย ส้มเชื่อม เชอรี่เชื่อมสีเขียวและสีแดง แคนเบอรี่อบแห้ง ลูกเกดทองอบแห้ง ลูกเกดดำอบแห้ง และแอปริคอตอบแห้ง
ส่วนผสมของตัวแป้งนะคะ ก่อนอื่นเราต้อง ส่วนผสมของน้ำเชื่อมก่อนนะคะ น้ำเชื่อมถ้าเราต้มทิ้งไว้นานๆนะคะ ยิ่งนานยิ่งหอมนะคะ ต่อไปนะคะนำน้ำด่างนะคะ มาเทใส่น้ำเชื่อม เสร็จแล้วก็เป็นน้ำมันนะคะ พอเราเทส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะค่อยๆเข้ากันนะคะ เขาจะมีลักษณะออกขุ่นๆ พอเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมส่วนของแป้ง ที่เป็นของแห้งต่อนะคะ ค่อยๆตักใส่ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าใจร้อนค่ะ ค่อยๆคน ตักแป้งไปคนไปนะคะ จนส่วนผสมของแป้งหมดแล้วเราก็ใช้มือนวดค่ะ พอแป้งได้ที่นะคะ ตัวเนื้อแป้งเขาก็จะขึ้นเงานิดนึง แล้วก็มันจะไม่ติดมือนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เราก็มาพักแป้ง1ชั่วโมงนะคะ โดยการเอาแรปปิดนะคะ หรือถ้าใครมีผ้าขาวบางก็เอาผ้าขาวบางคลุมนะคะ
ขั้นตอนต่อไปเป็นการประกอบร่างระหว่างตัวแป้งกับตัวไส้แล้วล่ะครับ สังเกตแป้งที่เราหมักทิ้งไว้ เมื่อได้ที่จะมีความเงาแบบนี้ นำแป้งมาปั้นบนฝ่ามือในลักษณะทรงกลมกับปริมาณให้พอดีกับไส้ของเรา จากนั้นกดแป้งให้แบนหน้าไปกับฝ่ามือนำไส้มาวางแล้วเริ่มการห่อกันเลยครับ วิธีการห่อจะใช้วิธีการหมุนแป้งไปเรื่อยๆ เพื่อให้แป้งห่อไส้ได้พอดีและเป็นการไล่อากาศ เพื่อตอนอบตัวแป้งจะได้ไม่พองออกมาเป็นฟองอากาศนั่นเองครับ หลังจากที่ห่อเสร็จแล้วต้องพักแป้งไว้ก่อนประมาณ 20-30 นาที ขั้นตอนแรกต้องใช้แป้งโกทาลงบนตัวพิมพ์และถาดที่ใช้ในการอบเพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดนะครับ หยิบไส้มาหมุนเพื่อเช็คความเข้ากันของแป้งกับไส้นำขนมใส่ลงบล็อกโดยค่อยๆกดไล่ขนมให้เต็มบล็อก จากนั้นกดลงบนถาดกดย้ำประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนำขนมออกจากบล็อกอย่าลืมใช้ฝ่ามือรองรับด้วยนะครับ
เราก็จะนำขนมของเราไปเข้าเตาอบอีกครั้งที่2นะคะ อบอีก 10 นาที ใช้ไฟ 180 องศาเหมือนเดิมนะคะ ไฟบนไฟล่างเปิดพัดลมด้วยนะคะ แต่การวางเตาเราจะลดระดับลงให้ต่ำกว่าเมื่อกี้ที่เราวาง เมื่อกี้ครั้งแรกที่เราวางนะคะ เราวางตรงกลางของเตานะคะ ครั้งที่2เราวางลดระดับให้ต่ำลงมานิดนึง เพื่อที่ให้หน้าขนมสีสวย แล้วก็ไม่แห้งเกินไป แล้วก็ให้ตัว ฐานของตัวขนมข้างล่างนะคะ สุกด้วยนะคะ
เสร็จแล้วละครับ ขนมไหว้พระจันทร์สูตรเก้าเซียนสำหรับคนรักสุขภาพ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ควรเก็บไว้ประมาณ 2-3 วันแล้วค่อยทาน เพราะจะทำให้ไส้และแป้งนุ่มขึ้น เป็นการเพิ่มความอร่อยให้กับการรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ คุณผู้ชมลองนำขั้นตอนที่คุณเปิ้ลแนะนำไปทำตามกันดูนะครับ
โอ้โห น่ากินมากๆเลย
อร่อยด้วยแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีโอกาสมาหาเธอที่ดาวดวงนี้อีกอะเดี๋ยวเราเอามาฝากนะ น้องๆ คะ ดวงจันทร์เนี่ยเป็นดาวบริวารของโลกค่ะ มีลักษณะคล้ายทรงกลมไม่มีแสงในตัวเอง แต่ว่าในวันเพ็ญหรือขึ้น 15 ค่ำเนี่ย เราจะสามารถเห็นดวงจันทร์กลมโตสว่างเต็มดวงด้วยล่ะค่ะ แล้วก็ยังเห็นร่องรอยสีเทาที่เป็นหลุมบ่อบนดวงจันทร์ เนื่องจากเกิดการพุ่งชนของอุกกาบาตนั่นเอง
คนบนโลกนะสามารถเห็นปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์เนี่ยขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก เนื่องจากโลกหมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกา หรือหมุนจากทางทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออก ซึ่งปรากฏการณ์นี้เกิดซ้ำเดิมในทุกๆวัน จนเราเรียกว่าแบบรูป
แล้วกลับมาพบกับคำถามและการหาคำตอบในชีวิตประจำวันด้วยวิทยาศาสตร์ได้ใหม่ใน Lab Zaa ท้าทดลองทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะ วันนี้นะคะนักบินอวกาศแพรวแล้วก็เจ้าชายน้อยเช่ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย อ๋อเดี๋ยวเราเนี่ยคงต้องไปทำภารกิจต่อแล้วแหละ ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่นะ
อย่าลืมขนมไหว้พระจันทร์เรานะ
ได้
เอาไว้เจอกันครั้งหน้านะ
ไปก่อนนะ บ๊ายบาย